ว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเจ้าของที่ดินเนี่ยเป็นผู้ที่ติดตามเพจของแม่พระด้วยติดตามคำสอนของแม่พระ ติดตามความเคลื่อนไหวถึงการปฏิบัติธรรมคำสอนต่างๆของแม่พระด้วยโอ้โหเป็นน่าน่าน่าทึ่งมากๆโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าแม่พระจะมาซื้อจะมาใช้ที่ดินของเขาเนี่ยในการทำคุณงามความดีมันเป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆ
ถูกนำไปใช้เพื่อการนี้เพื่อสิ่งนี้ครับซึ่งสิ่งนี้มันเป็นมงคลอันสูงสุดของสัตว์โลกทั้งหลายรวมถึงมนุษย์เราทั้งเทวดาด้วยครับ
ให้เห็นซอยเนี่ยอ่า นี่ครับเพื่อนๆทุกคนครับผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศ สถานที่ที่เราจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งใหม่นะครับที่ อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแม่พระแล้วก็ญาติธรรมทายาทของเราทั้งชาวไทยและสปปลาวก็ได้มา ร่วมแรงร่วมใจกันจะ สร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งใหม่ขึ้นมาให้พวกเราที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครนะครับ เดินทางใกล้ขึ้นมาหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนนะไปดูสถานที่จริงเตรียมหน้าดินเตรียมอะไรต่างๆเพื่อก่อสร้างเดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันไป
บนผืนดินว่างเปล่าแห่งนี้ อีกไม่นานจะมีชีวิตใหม่งอกงามขึ้น ด้วยสองมือเล็กๆของเรา ด้วยหัวใจที่มีศรัทธา
ชิดไปถึงถนนนู่นเลยเหรอครับ
ผม ขอแนะนำตัวนะครับเสถียรโมสิกานนท์นะครับผมเป็นเจ้าของที่อยู่ในบริเวณตรงแถบนี้ครับแล้วก็ทางฝั่งนี้ด้วยครับตรงนี้ตำแหน่งของ location เขาเรียกว่า ตำบลพยอมอยู่ที่คนทั่วๆไปรู้จักก็คือประตูน้ำพระอินทร์ครับ เมื่อห่างมาจาก ตลาดไทยทางฝั่งปทุมเนี่ยก็ระยะทางประมาณห้านาทีวิ่งโดยขับรถครับ ทางในหน้าที่ทำงานก็แจ้งว่ามีท่านหนึ่งที่จะสนใจนะ ดูลักษณะแล้วท่านก็มีความตั้งใจแล้วก็ได้มาดู location เป็นในเบื้องต้นก็รู้สึกชอบบริเวณนี้ก็เลยได้ติดต่อแล้วก็แจ้งผมไปผมก็ถามว่าแล้วท่านเนี่ยเป็นเป็นใครมาจากไหน เขาก็ให้รายละเอียดผมไปเบื้องต้นว่าท่านมาจากทางสปปลาวเป็นกลุ่มที่ได้ทำการปฏิบัติธรรมอยู่ที่สปปลาวแล้วก็มามีสาขาอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่อำเภอตากฟ้าผมก็แวบขึ้นในใจว่า ถ้ามาจากสปปลาวที่มีชื่อเสียงก็น่าจะเป็นคุณแม่ทองแก้วคุณแม่พระ พระแม่พระเมตตาตามผู้รู้ซึ่งผมก็เคยติดตามเพจนะครับ มันเป็นเหมือนกับเป็นเหตุที่ว่ามันบังเอิญหรือยังอย่างไรก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ
หรือว่ามันถึงกาลเวลาสำหรับที่ดินในกลุ่มนี้ของของผมเนี่ยครับว่า
อือฮึค่ะ
มันถึงเวลาที่จะได้ทำประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการนี้หรือเปล่าหรือว่ารอเพื่อการนี้หรือเปล่า
ค่ะ
นะผมก็แวบขึ้นมาในใจอย่างนี้ผมก็ว่าเอาละผมจะต้องลงมาพูดคุยในครั้งนี้ทั้งๆที่ว่าก่อนหน้านี้มีคนสนใจเข้ามาดูผมไม่เคยลงมาพูดคุยนะครับไม่เคยลงมาเจอกับทางผู้สนใจจะซื้อแล้วก็ทางนายหน้าก็บอกเออจัดการไปเลยคุยถ้าเขายังไงตามราคาที่ผมบอกเหมาะสม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
สามล้านต่อรองมานิดหน่อยหรือต่อไร่นะครับ
ค่ะ
ผมก็อาจจะตัดสินใจลดให้ขายให้ก็ได้แต่สำหรับกรณีนี้ผมลงมาคุยเองผมก็มาสัมผัสจากที่ผมเคยได้สัมผัสทางเพจ
อือฮึ
ผมฟังซึ่งผมเองอ่ะ
เพจนี่คือเพจทางสสถานธรรมตามผู้รู้ที่ตากฟ้า
อ่าทาง ใช่ครับแล้วก็ใน YouTube ก็พอจะมีคลิปที่
YouTube ค่ะ
ที่ให้ให้เปิดเข้าไปแล้วก็ไปฟัง
อ่าฮะ
ในสี่ประเด็น
ของศูนย์ปฏิบัติธรรมหลักสามสิบแปดด้วย
ครับผมในสิ่งที่ท่านท่านนำเสนอท่านสอนมาผมก็มันมันรู้สึกว่า
เข้ามาเลย
ใจของผมว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็น
มาคนละ มาคนละคะ
มาด้วยกัน
สิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ประเสริฐแล้วสิ่งที่ท่านได้ชี้แนะให้กับสังคมที่ท่านพาสอนพาทำเป้าหมายก็คือสิ่งที่ว่าพ้นทุกข์ของของสัตว์โลกอะครับก็คือมรรคผลนิพพานว่างั้น
อือฮึ ค่ะ ใช่ใช่
นี่สิ่งนี้มันเป็นเป้าหมายในใจของผมอยู่แล้ว
อ่าฮะ
พอผมสัมผัสถึงว่า ประเด็นนี้ที่ท่านจะมา
มาทำทำประโยชน์
มาทำมาขยายพื้นที่ในบริเวณกรุงเทพซึ่งเพื่อสงเคราะห์ กับผู้ที่สนใจแต่ยังขาดโอกาส
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องลงมาคุยกับท่าน
อือฮึ
มันมันอาจจะถึงเวลาก็ได้ครับว่าเออที่ดินของผมอาจจะ
ถึงเวลาใช่
ได้ถูกนำไปใช้เพื่อการนี้เพื่อสิ่งนี้ครับซึ่งสิ่งนี้มันเป็นมงคลอันสูงสุดของสัตว์โลกทั้งหลายรวมถึงมนุษย์เราทั้งเทวดาด้วยครับ
ไม่มีอะไรต้องการสิ่งตอบแทน มีแค่ความตั้งใจ ที่อยากส่งต่อพระธรรมแท้ให้โลกนี้ได้รู้จัก เพราะหัวใจของเรา รู้ดีว่า พระธรรมคือที่พึ่งที่แท้จริง
ก็ก็น่าแปลกใจเห็นไหมฮะว่า ที่ดินเนี่ยเป็นที่ที่เราไม่ได้มีใครรู้จักเลย แต่ทำไมอยู่ๆเราถึงต้องมาเลือกที่นี่แล้วเราก็ได้มาเจอกับเจ้าของที่ดินที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมาก มันเป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆ วันนี้หนึ่งบดินทร์ก็เลยขอพาพ่อๆแล้วก็ญาติธรรมหลายๆท่านมาดูด้วยตัวเองว่าที่นี่บรรยากาศจริงๆนะเป็นอย่างไร แล้วก็ถ่ายทอดสื่อสารไปให้พวกเราญาติธรรมทุกคนได้ชมได้ดูกันบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ในอีกไม่นานเราจะเห็นพื้นที่ที่เป็นป่าแบบนี้นะครับ จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่เราทุกคนได้มาร่วมกันทำคุณงามความดีปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำสิ่งดีๆสืบสานนะครับเรื่องราวดีๆส่งต่อให้กับญาติธรรมทั่วโลกได้ติดตามร่วมกัน
เร็วๆนี้เราจะสร้างบ้านแห่งหัวใจด้วยมือของเราเอง
ครับ